อ่าสวัสดีครับ พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ช่องเกษตรสวนพริกกับไม้แล้วครับผมมื้อนี้จะพามาอัปเดต บักพริกของผมเองนี่แหละครับ หลังจากผมเก็บผ่านไปห้ารอบนะครับเนาะ ก็ ล่าสุดนี่ก็เก็บไปเมื่อวันที่ สิบที่ผ่านมาครับผมก่อนเลือกตั้งอบตครับ นี่ครับ ได้ประมาณ น่าจะเก้าวันแล้วครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ ว่าจะเก็บนะครับพรุ่งนี้จะเก็บอีกเป็นรอบที่หกครับผม เก็บมาแล้วห้ารอบครับ พิกัดแปลงของผมก็อยู่ บ้านโนนนนก้อยแล้วครับหมู่เก้าตำบลแพงใหญ่อำเภอเหล่าเสือโกกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เพราะว่าบางคนก็ถามมาครับว่า แปลงอยู่ไสเห็นว่า ปีนี้ก็รู้สึกว่าบ้านโนนดอนก้อยนี่สวนบักพริกนี่งามทุกสวนเลยครับผม นี่ครับพาชมบรรยากาศ กำลัง แตกยอดใหม่ก็มีครับผม ออกดอก เป็นลูก นี่ครับ หลายครับผม ปีนี้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าสิบตันครับผมถ้าผ่านก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าเคยทำมาได้สูงสุดนี่ได้แปดตันครับผม ปีนี้ถ้าได้สิบก็คือผ่าน ส่วนมากคันเก็บแดงอย่างเดียวนี่ผมจะได้อยู่ประมาณสี่ห้าตันแล้วครับผมสี่ตันห้าตัน ก็เปลี่ยนมาเก็บเขียว สองสามปีผ่านมามาเก็บเขียวครับผมก็ได้อยู่ประมาณเจ็ดตันแปดตันหกตันอยู่ประมาณนี้ครับ นะครับผมบรรยากาศ เมื่ออื่นนี่นะครับว่าจะเก็บเขียวอีก จะเป็นรอบ รอบที่หกแล้วครับผม ที่ผ่านมาก็เก็บอยู่ สี่สิบห้ามือก็ได้บักพริกอยู่สี่ตันครับผม ภายในสี่สิบห้ามือ เก็บ เจ็ดมือเนี่ยสิบมือเนี่ยครับผมเก็บ ได้มาแล้วครับสี่ตันกว่า มืออื่นท่านแม่นเก็บก็จะเป็นรอบที่หกครับผม นี่แหละครับ แถวนี้เมื่อก่อนมันก็จะหึมน้ำครับผมตอนนี้ครับ รู้สึกว่าจะพุ่งขึ้น เต็มที่แล้วครับลูกมานี่ครับ ฝั่งทั้งที่มันดกก่อนตอนนี้ก็จะเริ่ม มียอดขึ้นมา ยาวนี่อันนี้ก็ยอดกำลังเริ่มขึ้นครับผมนี่ครับ ขอเพื่อนก็จิต รู้สึกว่าจิตทีนี่ครับแต่คะแนนออกมาก็จะเป็นดอกเลยครับผมแน่นอนอยู่ครับ ช่วงนี้ผมก็จะใช้ เพราะว่าผมเก็บเขียวครับผมผมก็จะใส่สิบหกเสมอครับผมของยาลาด้วยครับ เสร็จแล้วผมก็จะมีปุ๋ยเกล็ด เสริมน้ำครับผม ศูนย์ ศูนย์อันห้าสิบสองสามสี่ครับผมที่ผมใช้ของปุ๋ยเกล็ดนี่ผมจะใช้ของ ชาลีเฟสครับ แต่ปุ๋ยอัน ทางดินนี่ผมจะใช้ของยาลาสิบหกเสมอ นี่ครับ สวนก็ แต่ละร่องแต่ละร่องนี่ครับผมพุ่ม นี่ครับทรงพุ่ม ก็ถือว่าใหญ่โอเคอยู่ครับ นี่ครับ ปลูกมาวาง วันที่ ยี่สิบสามกันยาครับผมที่ผ่านมา ยี่สิบสามสี่ห้อนนี่ก็น่าจะครบสี่เดือนหรือยังไงนี่แหละครับน่าจะประมาณสี่เดือน ตุลาพฤศจิกาธันวามกราครับผม ยี่สิบสามสี่ห้อนนี่ครบสี่เดือนนี่นะครับ ปีนี้ก็รู้สึกว่าบักพริกโอเคครับผมงามเสมออยู่ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ล่อง นี่นะครับ ของเพิ่น มืออื่นเด้อครับมืออื่น พนักงานเก็บ คันคุยกับเถับแก่โอเคก็คิดว่ามืออื่นครับนี่ครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับ ที่เขามารับชมช่องเกษตรสวนพริก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับผม ครับสวัสดีครับ